ตื่นเต้นขนาดแขกมากเลขิมากอะทุกคนมานีไหนซื้อมา<อ>ทุกคนมาเห็ดข้าวปุ่นน้ำแต้าเยอ่ทีอนาหนะน้าเนาะนาบ้านนาโูมานาป่าคิดอ,อืมอทักใจสบายดี<อ>นี่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มาทงไฮท,ทงนาพี่นะ ทุกคนมาชมบรรยากาศทงให้ทงนาสบ้ากันอยู่หน้าคือกันแต่ว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่เนื่ยนี้จากนามาทงนาคือเก่าแต่ว่ามันมันหักต่างกันเดนี่นะเย็นเย็นพี่เนาะเอ่อบรรยากาศดีๆเลยค่ำสีแรงๆเนาะกำลังมาหอดตอนนี้ค่ำสีแรงๆกินสี้าโลชมเด้อพี่นนาะเมื่อนี้่ก็มีจุดประสงค์มาพักผ่อนย่อนอรนารมณ์เนาะ ทีมงานหนูแหวนนอ่มกเลลนะันนี่มกของพอบัวสะอ่อนเนาะเดมกใส่เต้านีก็ได้เหรอใสเต้านีก็ได้ตอนนี้หนูแวนกำลังมกพักบัวพักเคีืยนทุกคนเออนะนี่เกิดอรน เห็ดกระปุนกินเดิมๆเดิมมาเห็ดกะปุ้นกินอยู่ตรงไฮตรงนามาแล้วก็มาหอดสวยหน่อยมากินรอบกินรอบบ่ายมันจังแสบนะกินตอนบ่ายมันจังแสบหิวโหยดิหิวโหยบันบไรหิวปีแ่มาอยู่อหรขางม่มีนกินออบรีิวอ๋ออันีบ้าเเขากินบบบรีหิวบรีฮิว จะหน่อยหิวจะสิหายมากเลยหิวโลเออมีอะไรกาไวเนะกั่งนนั่งเสร็จแล้วตัดดูสดีเนาะ มัาไปขายเรยขายราคาหนึ่งเหรอไปขิเขาไปนั่งขายรอขายราคาหนึ่งหไม่เอาออ่ขายโลชิฟต์เหรอไม่าวะเขาไปนั่งขายดีกว่นเลยนะขายกะห่าพันกิบนางสาาขู้อเขาขายโลสิฟใช่บ้างหอเปล่าอันหนเ่ก่อน

ที่ครเป้ามาก่าไปเาเดินกูน่ไปเน่ยชวนมามาที่ทานสิท่านออกข้างเพื่อนล่ะเรื่องเพื่อนอะนรที่ท่านเขา่อแล้วกเพื่อนกน นี่เหรวดลมเขาเปียนอะไรวะเนี่ยพอลาซิลมาเป็นมีอถือเหมอนใจน่าจะทำงานบบโอเคหรอคะอาจารย์ทา่เสร้อหรอใช่ไม่ไ้หอยมาเค็ดวะนี่ มันตั้งแ่เลยเลยเป็ไหมเอาไหมไ่มักหาเรื่องอาเด้อหมักออนได้หมักน่อยๆน่อยก็ได้เลยส่ในเรืองการทำบ่อหตามกันอย่างนี้นี่เด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นสวนมักหุงบนทางข้างเทียงนาเนาะ จะบอกมลยขาวนะถัวฮาหลาดูแม่มเปิดเลยเนยออบอยามนี่มันหกอยู่แล้วเลยกอนม่เป็นหัวโพวนคมม่นนะเท่กออกงกอนมำนีนมม่ก็เนาะเออเจ้าคุบเอาอ้อยดำน้ำขอมาปลูกเมีหรือเปล่าเครื่อมัน,น่ะไดนงอีมน่นอ้าว นะอีมนต์มีบ่คั่นบ่มีครับครับข่อยเอามาให้มันตอนนั้นมันว่าบักกะหล่ำนี่แนวอันเดียวกันกับของเฮาากบาเพิ่นก็เป็นมากลนี่นนีุุ่เฮาน่ะปลูกยเด้อบ่ได้เป็นมากง่ายๆอืา่านี่บ่ให้เว้า

ดีซีวีหนึ่งดีตัวหนังสือวีพอดีปาดมากวัญเล้เออเด็ดปาดบวิที่สันปาดวิทได้อีกไดหนึ่งวีหนึ่งสาระเลยดิสาระเลยดิแกเป็นโอ้เด็กกินปีสดสดปีสดมาสวนกันในนี่แหละม่ต้องซื้นข้างนี้ง่ายกว่าบ่ป้าเต็มผักอมมาตอนหนาเลิกเนาะเห็นแน่นุ่งนี่ค่ะ เจ้าเรียงลายังงอนแมันกรนในชายทอมันกรนเออเรียงลางยังไปีนี้ปีนี้ปลาป่าปลาอันเล็กแรกเออในไซตบนทถวนะบนเจ้าเรียงคบนะะเมื่อไรบอกบนะเมื่อแล้วสั่งออกมเมื่อไรบอกขายออกเมื่อไรเออยออกมาเย็นวันยังนะยังจมันอันเอาออเบินี่ยยงประมา้สโลขายบ่มือนีขายเออ เอาโลหนึ่งโลหนึ่งได้จากโตโลเท่าไหร่จะขายนะเออโอ้โหโอ้โวกราโดนคมหรือหวานนี่เออกระเดาเดาบกระเดมเสบอีกเลยแต่ของเสบแสบเลยเอามาลงมานี่น้อยนั่นเน็บริเสียนเนาะมาน อันนี้เอาออกเบาะนี่ยค่ะเออเลยสิเอาของอันเ้าขาดออกขายไม่เงียตัวนอนหุดนอนเออตัวนี้เบาะนะฮะเลยเอามาไม่เอาลองไม่อันนี้เอาลองไม่อันนี้นะฮะเอออันนี้ฮ้าก็ได้เอาน้ำไผ่นั่งนั่งอันนะฮะนั่งแคนั่งบอืมเนีอันนี้ซ้ำทิศนี่ก็ซ้ำทิศไงเป็นนีเนาะเดี่ยวต้องลอยเออปลาสองลอยฮะขอบคนทั้งใส่เนาะหนึ่ง คู่คาอยู่ด้กในนี่กบกบพี่เนาะคุณน่ะตึ้งตึ้งสามทิศโลกไงเนาะสามทิศมันเฮ้าอยากไน้องไปนี่แหละเฮ้าไปจากเรียนนัื่อสบายสบายเลยเฮาอนั้นใช่ไหมคิข่านเรือกรปตากินเอออนันมันีิขานชิขานมันเปื้อนเรียงอนันตะเออเมนเรียงเนี่ยสบายเนอกินกระมนน่ำมันกระโบดเปื้อนเด็บปลามาหงอยู่นะปลาหันคำจะนอนมาโจยูเซลลวอืม้ามันหัวเนี่ย พักเด้อน so ้องมีน้องหกนี่นะพี่น like like well, like hey, ้องเอ้ยอยากได้เด้สวนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีน้องนำหน้านอนสวนสบามันบ่มีน้องอยากเลี้ยงปลาเลี้ยงกบแบบนี้นะพี่น้องนี่นะตอนนี้แดดเด้อเดี๋ยวค้ำค้ำมาชมใหม่นะเล่ายากพายได้ชาวบ้านในอ่าวอยากเอาสองมือถือมาแล้วไปได้ไหมลูกเขาขายยังไง อย่ามันมันขายได้โลเป็ดเห็นมันขายโลได้ไหมโลเป็ดพันสองโลซิมหานี่ตอนแรกจะนอนนี่โลเที่ยวนี่โลบ้านทังโฮก็เลยเอาขึ้นมาให้ชุดตะกร้าปลาชุดเออพอดีถือตับบ้านเด็กตาในเฮือนนี่เอ็งเอาในเฮือนอันนี้นะบริษัทร้อยห้าค่านี่เลยเอามาให้ชุดตะกินปลาไข่เป๊กไข่ไก่มันไข่ไปนน้ำขี้ดินมนะบริษัทหมักลำไยผดโเนาะ ໃນນ້ຳຖ້ວມເບາະບາດຊິເມືອລະກະເຂົ້າເບື້ອງຕ້ັງົນໍ່ໄລົນໍນຂລການກິນຊກິລຍຈັລຕທອັກອ โลเท่าไหรไปเอาอยู่ต้นมันไปเอาอยู่ต้นมันหลดว่าเราขายราคาถึกถือก็จะเสิได้เอออันบดตัวโลซีพันกี่ไบเคิดโอ้ยอะอยากได้เด้ไพี่แต่อยากได้บ้านจะมันบ่มีบ้านคนแบบนี้เออบ้านมันบ่มีมีเรื่องม้วนใบเส้นแบบนี้ดอกบ้านเขาบบไงก็ดูเพิ่งวางหนะแห้เขาฮะสองคนเนี่ยใบไผ่ตัว่าผู้บิน หันหันร้านเท่าหันอากิดเลยเมื่อเปนสีแดงกินหันก็สีเวิร์จ็กโลเลยสาวต้มากตนองไมใช้ดอโอ้ข่มบ่ขุมเัญญยุทธมองตีก้ามหม้อเยอะตะวมันโบแหงเดาพวกจ้าสิบานต้องได้กินมันน้ำมันมาด้เลยเออใคกัวใข่กลัวว่าหันหันมันนั่นยังัน

ยางเลยเนี่ยเติมประแดกไปนี่ได้บัตรสิเมื่อหัราะว่าจะน้ำตาแตกแตกหัวแล้วพานหล่นลกบัตรสิเมื่อมาจากเราไงบัตรสิเม่าจากเราเอี๋ยวมันง่ายจุดโต๊ะให้มันสื่อขายน้ำเจ้ากระแตกก็ว่าลูกขึ้นมาได้ได้สิบมันเป็นห่วงอย่างลูกขึ้นมาขายคอยแตกวันละพันย่างมือเอาไข่เลยมั้ง แตกก็งอยมน่แตกนู่นดีอ่ะง่ายแต่งงบอก่ใส่แตกนแตกง่ายอ่ะเออแน่มันแหล่ะใส่้าวยางเออไปจับอันเดียวละตองอย่นี้แตกคอชิ้นตองก้างปลาได้แล้วอันนี้ส่่วแล้วน้องใส่ได้เนีนกระไรรักโอ้โตจนข้าวยางเลยตัวน่นทันมาตำมกูดเนา่้องม่ก็ได้พุ่งนี้ช้ามีนลังแต่ว่อยู่ยันนี ต้องไม่ร้อนใช้เครื่องเป่าก็ได้ลูกใช้เครื่เปาชิ้นนี้นี่เป่ามีชิ้นเป็นใช้เครื่องทงอะไรก็ได้ตีนเหอแม่โอ้ ไ่ีอ่นี่นาคเต่ามเอาน่นไมเือนเยอันมกี้มันก็มีต้นมังง่ายระบงเขาเลือดแต่อัรลือวัดลืใส่ยังออเฮ้ยอะกัน่ะเรื่อมือคบมอะไรอะลไพวกที่ใช่ในกออะไคลยคไล้

พอชี่มันจางอ๋อมันจประแดงกระวังฮะพอชีมันจางได้มาชิมแม่ใช่ป่สิว่ามันเทมเนีปลาแด็กยิ่งเคร่งข้นจางยาเผาใช้ด้วเลือหันชิมซะก่อนยด่ชิมันไจางมนลูกีน้าในไฟมัได้เออเาใช่น้นใชนี่เนาะนั่สบายเลยไมก็ะกเลยเขินแตได้ห

เอ้โหหวานนั่นเข็มๆเลยไม่เิดนิ่งหมดด้ว้าเนีลายๆพี่น้องสาแต่ายหมดลายเดเอเย็นตอนแรงอมดแลเออแคร่แเราผัดยาแร่เราผัดยากกว่าันแร้เย็นกันแล้วปุยเน่ปุ๋ยเนี่โอ้สุดยอดไหนปุกยขปุ้ยพี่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 พี้าวันนี้ เนี่ยกระปุ่เฮ็ดแรกแลละบะมุ้ยผัยากว่าบะนี้ฮะกินตำมะขุ่นกับตำมาเด้อมาเด้อแล้วเลยเด้อกินมิตรกินบาดนี่อันนี้กระบอกออกเลยเนาะอันหางมอสิไทรนี่เชล่าแต่เด็กไปนวดติดไปน้ำมันไปเลยโขลกกระบอกเข้มข้นเข้มข้นนี่ฮะแซ่บอยู่ทงไงทงนาพี่น้องมาเด้อมาเด้อขระปุ้นน้ำปลาป้นเดือนนี้เด้อบะเมนน้ำกะทิให้บะนี้เหตุแรกฮะสิกินเม็ดบาดนี่วะ กินมือดิบ่าหามือนี่ฮะเอาแหนเอาว่าป้าปุ่นน่ะใส่ทงเมื่อเป่าว่ะเห็ดแล้วใส่ทงเมื่อเด้อเนี่ยกับปุ่นกับป้าสุดยอดเลยไอ้ไม้ซอยเด้อนี่เด้อน้ำก้วยกินไดหมน้ำกลนวยมันไปลายคนดจะคักเลยเนาะเดือดตอนนี้นะเห็ดแล้วเลยกับปุ่นแต่ว่านั่งเบิ่งสะก่อนย้ำไปกินไดยอ้าววันนี้ท่านี้ เอาถั่วย่ายๆนะดิชามันจะง่ายเออฮะถั่วเนี่ยว่าจะถั่วจะต้องรู้นื้ออันใช้เท่าอยแต่ว่ากินไปแหละก็ยุ้ยไทกินไปแลยยุ้ใช่ตองกอนนะเออเอาตังเบือเออเอากินลลายปใสยนามลอยๆไละกันน้ำเราเนี่ยรายอะเออเื้อมึงก็บยุบใช้ลังสอนกันกินอีกในเมือ มีสารมีที่กินอีกไหมใเธอละน้อยกินไปกินไปมีที่กินขะปุ่นที่แซ่บซอยเด้อพี่น้องมีวิธีกินขะปุ่นบุกเคยได้เราบลมีแต่เจ้าเนื้อล้นก่อนคอยเนื้อล้นลังเอะนะเาสิมันถึงเห็นเห็นพักเนาะเยเอาันยู้านเขากินยูานแล้วอกิแล้วเขายังอันเนื่อยเขาแตงพี่มึงดูแเนื้อเนะมาสื่อยงได้กินแล้เนาะมันนี้เนาะคือมีเข่งกระตารดกระถ่ายรดเบียดมาสื่ออย่างกะเล่าบันเเียดี ยางมันชื่อไก่ปะชื่อเบชื่อเบปะมันนลมดี่กินบบนีน่งป่ะอ่าปลาแดกได้ใสปลาแดกต้มได้เก็มันจมงองหน่วยแล้วกจ้ะกินบ่อะปุ่นกินบ่มามาเยท่ากินบ่สวยละท่านกบิ่้าย เนี่ยโอ้โหมมีเงินเลยจ้ะสวยมากลูกนะจ๊ะสวยมากใครจะกินเนี่ยจ๊ะสวยมากกินบ่เลยแต่หลายเดียวจะผ่านไปบ่ขายตัวไหนหน้าบ่มีน้าดีนะเมย์จะยังบริวัติบมอิ่มหรือมาเอาไม้เด้อลุงด้อมาเอาไม้ไปกินอยู่ถ้าบุญค่ำนางน้อยนางนำฉีบไปแล้วมาเอากระปุนไปแล้วพวอไปกินอยู่เที่ยงนาตัวนั้นฮัลโหลเออ โอเคเดอ้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่ชงไฮทง,าทงนาเดอ้อพี่น้องเนาะสบายหลก็พร้อมกับทีมงานพากกันออกมากินข้าวปุ้นเห็ดข้าวปุ่นกินอยู่ชงไฮทง,าทงนาพี่น้องแซ่บซอยเนาะบรรยากาศเย็นมีทั้งห่อนทั้งเย็นเลยเนาะพนกัน โอเคเด้อ okay, สำหรับคลิปนี้สิคอโจเพียงแอนโนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อสาบายสิคอตัวไปกินข้าวปุ้นก่อนมามาทุกคนกินน้ำกันเด้อข้าวปุ้นเสียบเสียบอยู่ตรงไฮทงน้ำบรรยากาศดีๆพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้สาบายในเด้อกดไลค์กดแชร์กดซ no. ับสไคร้เนาะติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องบ๊ายบายสองตัวอะไรที่วันนี้โจเพียงบอกว่าแม่จะพาไปชนมืยหอื่นเฮ้ยมาเลยซะแล้วเป็้ไรจะหอมอ่ะดังในพื้นท้องไทย่ะ เรียบรรอแต่โอกับเบิร์ละทงหนึ่งตะเส้างวที่สอนะจะกินห่านแตจะเป็นเอแต่โอจะนะกินห้านั่นเดียวกาเดนนั่นแล้บนห้านเดียวกันกัั่วตะขาบับบุญชงมากมากถั่วมากเวยสุดที่เขาก็ันกินกินลายกินกระเทยจับกระยบุญกับบ่เครื่องจับกระยาบกรตเยถั่วให่นะหนทุกคนหน